สวัสดีค่ะคุณลัคนาราศีเมถุน วันนี้โหรรีวิว59นะคะมาดูดวงประจำเดือนพฤษภาคม 2568 ค่ะถ้าอยากดูดวงส่วนตัวนะคะสามารถแอดเบอร์ไลน์ใต้คลิปได้เลยนะคะเดี๋ยวเห็นแล้วจะตอบกลับไปค่ะ เรามาดูดาวย้ายประจำเดือนคร่าวๆกันก่อนนะคะดาวพุธย้ายเข้าราศีเมษวันที่1พฤษภาคมค่ะดาวพุธย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภนะคะวันที่17พฤษภาคมค่ะดาวพุธย้าย2ครั้งนะคะ ดาวราหูย้ายเข้าสู่กุมนะคะวันที่5พฤษภาคมค่ะดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภนะคะวันที่15พฤษภาคมค่ะ ดาวพฤหัสย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนวันที่13พฤษภาคมค่ะ ดาวเสาร์ย้ายเข้าสู่มีนวันที่19พฤษภาคมค่ะดาวเกตย้ายเข้าสู่กรกฎวันที่23พฤษภาคมค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูคุณลัคนาราศีมิถุนเนาะในเดือนนี้นะคะต้นเดือนแรกนะคะคุณเมถุนนะคะมีลาภผลนะคะในการเจรจาการเดินทางนะคะการท่องเที่ยวนะคะ การประสานงานนะคะทำให้คุณเมถุนมีรายได้เข้ามานะคะ เขาเรียกว่าเป็นงานเสริมก็ได้นะคะเป็นงานเสริมเป็นงานท่องเที่ยวเป็นงานไกด์อย่างเงี้ยนะคะได้ทั้งนั้นเลยมันก็จะมีรายได้เข้ามาแต่ว่า เป็นรายได้ก้อนหนึ่งนะคะแต่ว่ามันไม่ได้ก้อนใหญ่เนาะเป็นรายได้เข้ามาเรื่อยๆได้เหมือนรับจ็อบนะคะ ซึ่งต้นเดือนแรกดาวพฤหัสยังอยู่ในวินาศอยู่นะคะถ้าดาวพฤหัสเป็นกาลกินีตกวินาศนะคะก็ยังมีโอกาสคนเมถุนที่ bye bye กับแฟนนะคะแต่ถ้าผ่านพ้นไปได้นะคะกลางเดือนไปแล้วนะคะ จริงๆแล้วนะคะคนเมถุนนะคะอาจจะมีคนเข้ามาก่อนหน้านี้แล้วในบางคนนะคะคนโสดนะคะซึ่งบางคนนะคะคนที่ไม่โสดนะคะก่อนหน้านี้ก็อาจจะ bye bye ไปแล้วนะคะ แต่ตอนนี้นะคะมีคนเข้ามาขายขนมจีบนะคะปีนี้นะคะคนลัคนาราศีเมถุนนะคะก็จะมีการคบค้ากับใครสักคนหนึ่งนะคะ เพราะว่าปัตตนิทับลัคนาเนาะเป็นประแล้วก็ติดแฟนซะด้วยสิ ทีนี้หลังกลางเดือนไปแล้วนะคะคนเมถุนนะคะการเจรจาต่อรองนะคะต้องต่อรองในที่ไกลนะต่างประเทศลูกคู่ค้าคู่สัญญาที่เป็นชาวต่างชาติแล้วจะให้ผลดีกับเจ้าชะตานะคะแต่ถ้าไม่ใช่นะคะ ก็ต้องระมัดระวังนะคะเกี่ยวกับปัญหานะคะในการเดินทางในการเจรจาอาจจะผิดพลาดได้นะคะหรือเจ้าตัวนี่แหละอาจจะมีเกณฑ์เดินทางต่างประเทศหรือต่างภูมิภาคที่ไกลนะคะเพื่อไปเจรจาต่อรองกับชาวต่างชาติต่างภาษานะคะ ในปีนี้นะคะ หลังวันที่ 19 พฤษภาคมไปแล้ว ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนนะคะ ครอบครัวให้การสนับสนุนเจ้าชะตา การงานนะคะ คนที่ตกงานก็จะได้งานใหม่นะคะ ก่อนหน้านี้คุณเมถุนตกงานเนาะ บางคนก็เพิ่งอาจจะเริ่มงานอาจจะ เริ่มงานใหม่ไปแล้วด้วยบางคนนะคะ เพราะว่า ตกงานเยอะน่าจะช่วงปลายปีเนาะ ปลายปีตอนพฤหัสพักนะคะ มนนะคะ ตกวินาศนะคะ แต่ตอนนี้คุณ หรือว่าเปลี่ยนงานนะคะ แต่คนเมถุนน่าจะเริ่มงานใหม่กันแล้วนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาสักเดือน2เดือนนะคะ แล้วก็คนที่หางานอยู่ก็จะได้งานใหม่เหมือนกันนะคะ รายได้นะคะ ก็เข้ามาเรื่อยๆ ยังไม่หวือหวาเท่าไหร่สำหรับคนเมถุนนะคะ แต่ช่วงปลายเดือนไปแล้วนะคะ เดี๋ยวรายได้คนเมถุนก็จะดีขึ้นนะคะ มีการผันผวนนะคะ แต่ว่าจะมันมีรายได้ที่เข้ามาให้เจ้าชะตาได้ดีใจอยู่บ้างนะคะ คุณเมถุนนะคะ เรื่อง ต้องถ้าเดือนนี้มีเขาเรียกว่ามีลาภผลลับๆอะค่ะ ก็ควรจะมี เมื่อจะมีลาภผลลับๆด้วยให้คุณเมถุนเนาะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คุณเมถุนในช่วง กลางเดือนไปแล้วนะคะ ให้ระมัดระวังปัญหาในที่ทำงานนะคะ ปัญหาลูกน้องบริวารนะคะ ลาออกกระทันหันนะคะ มีหรือว่ามีการทะเลาะกับลูกน้องบริวารนะคะ มีปัญหากับลูกน้องบริวารนะคะ มีปัญหาเข้ามานะคะ หรือว่าลูกน้องบริวารมีการเจ็บป่วย หรือว่าลาออกกระทันหันคนที่ มีปัญหาเรื่องการงานนะคะ กลางเดือนไปแล้ว แล้วก็งานคุณเมถุนเนี่ย เขาได้งานใหม่ก็จริง แต่งานใหม่น่าจะเหนื่อยแล้วก็หนักอยู่นะคะ แล้วก็ บางคนก็ถ้าได้งานใหม่เกี่ยวกับงานต่างประเทศต่างถิ่นการสอนอะไรเงี้ย งานก็จะเยอะนะคะ ก็จะวุ่นวายนะคะ วันที่คุณเมถุนควรระมัดระวังนะคะ ก็วันที่ 26 27 เนาะ แล้วก็วันที่ 17 18 19 นะคะ แล้วก็วันที่ 12 13 14 นะคะ ของคนมีผลก็ประมาณนี้ค่ะ ถ้าอยากสนับสนุนช่องสามารถกดปุ่ม Superthank หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปค่ะ หรือกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ